เกิดอะไรขึ้น ช้าๆก่อน วิ่ง วิ่ง โอ้ย อันตรายเกินไป เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา
Hey!
ช่วยฉันด้วย ฉันต้องการรถกู้ภัยฉุกเฉิน เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันอยู่นี่แล้ว ดึงให้ฉัน
Okay.
นี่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 ไปกันเถอะ
Yes.
เร็วเข้า เร็วเข้า สวัสดี ฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ ฉันกำลังมา ในที่สุดก็มาถึง สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
Yeah!
เราต้องทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ เยี่ยมจริงๆ
Okay.
Wow.
เย้ เสร็จสิ้นภารกิจ ว้าว ชอบจริงๆ โอ้ สวยมากๆ ว้าว รถคันนี้สวยมาก